น่ะ
โอ้ไปละไปละไปละขอโทษขอโทษ
ครับครับไม่เป็นไรพี่
นคร Channel น่ะ ตรงนี้พี่ถือ น้ำเยอะเลยเปล่าวะไม่เยอะหรอกพอใส่ข้าวคั่วมันดูด
เออ ไข่เจียวลาบหมูส้มตำนะครับในวันนี้ นี่คั่วแล้วครับนี่
ยังไม่ได้ปรุงยังไม่ได้ปรุง
อ่ายังไม่ปรุงครับนี่เตรียมอุปกรณ์นะครับนี่ครับ
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน เรา รวมทั้งสองมือเลยกูปล่อยไม่ได้ เมื่อกี้
ตอนนี้อยู่บางนา
อะ
อ่าไม่ต้องแล้ว ไข่เจียวนะครับเมนูต่อไปครับนี่ ใส่น้ำมันเลยนะครับนี่ ใส่กระเทียมนิดนะครับ เชฟยศบอกกระเทียมนิดนึงครับจะได้หอม
จะได้หอมหน่อย
อาหารเที่ยงครับ พักเที่ยงแล้วทำกินกันเองครับแบบครอบครัวครับ
ตีแล้วเหรอเนี่ยใส่น้ำปลาน้ำน้ำตาลยัง
ดีแล้วครับ ใส่แล้วครับ
ใส่หมดแล้วเหรอ ใส่แล้ว แก๊สเยอะไปแล้ว ตายแล้ว
อืม ฟูดีเลยครับนี่
ดูดีละเอียด
โรยหมูสับนะครับ ครอบครัวใหญ่ครับครอบครัวใหญ่ เราจะปรุงลาบอ่ะ
เจ๊ปรุงนี่เจ๊ ฮะปรุงลาบนี้
โอ้กลิ่นหอมเลยครับเชฟยศบอกหอมมากเลยครับนี่ เลียทั้งกระทะเลยครับวันนี้
โอ้จะพริกได้ปะเนาะ
ลาบครับเชฟเตี้ยบอกหั่นหอมผักชีก่อนครับ
แซ่บแซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ
อืม อร่อยนะ
บัวไหลบัวไหลบัวไหลแซ่บ
เออ
มาพี่น้องอยู่บ้าน
พี่น้องครับแซ่บแซ่บ
คือเกาอยู่นะคือเกาเนี่ย
เออ
แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ
พริกล้างหน่อยดิเดี๋ยว ทำจะให้พี่โถนะ
อ่าเริ่มใส่เครื่องแล้วนะครับ
วางนั่นน่ะเดี๋ยวให้เทียมปรุงให้พี่โถนั่นน่ะ
นี่เผ็ดๆเลย
จวดครับพี่น้องจวด
ใส่ผงนัวนิดนึง พักเที่ยงครับในช่วงเวลาเที่ยงก็ทานกับข้าวกินกันครับ
ใคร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 
ครอบครัวครอบครัวไข่ออกมาแล้วครับโอ้หอมมากแล้วครับ นี่ข้าวคั่วครับหอม
มะนาวอยู่ไหนวะ
นั่นแหละ เอาอีกก็เดี๋ยว เอาอีกใส่ เพื่อนนี่มาอีกนึกว่าไม่เห็นเนาะ เนี่ยช่างเหลือเอาไว้ทำในครัว น้ำปลาก็ซื้อมา เจ๊อยู่ก็ได้นะ
ไม่พอหรอก
อืม
ไม่มีน้ำเลยมะนาวอ่ะ มะนาวไม่มีน้ำเลย
อ่าไม่เอาน้ำก็ตักน้ำในเนี่ย
มะนาวหัวมีน้ำ ของนี้
วันหลอกดาแล้วดิหลอกดาเต้เด้เลย
เปิดเพลงให้ฟังอ่ะ เพลงไหนวะพี่ในเทปก็เปิดให้ฟัง แบบนี้ผี
ทุกวันแม่งไม่เคยเปิด
น้ำปลา
น้ำปลานะครับ
ตอนรวนใส่เกลือบ้างบอกว่าเนี่ยคนเลยวะเลยแล้วกัน
คนเลยครับปรุงเลย
นคร Channel นคร Channel
กิ๊กชิมเลยครับกิ๊กชิมอ่าอ่าเร็วเร็วชิมเลยชิมเลย
ชิมถูกทางเลยครับ อือหือ
ช้อนมาช้อนมา
ช้อนดิช้อนดิ
ตอนนี้แหละ
อ่าโอเคจัดไปขาดอะไรบอกด้วย
เอ้ยนี่นะครับอือหือแซ่บไปหลีเลยเนี่ยเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าปากเลย ขาดไหมครับ
โอ้ผ่านผ่านผ่าน
อืม
ได้ไหม
ความเผ็ดต้อง
โอ้
ถ้าเอาเผ็ดก็ต้องพริกพริกสดหน่อยพริกสดหน่อย
พอละ
พริกน้ำแข็งว่ะ
เมนูต่อมาครับนี่เด็ดนะครับนี่ส้มตำอีกแล้วครับ
คือเก๋า
คือเก่าครับคือเก่า
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
เยอะล้าง
อืมล้างอะไรเพื่อนสารพิษนะครับ
ล้างนี่ซื้อของมาต้องล้าง ให้สะอาด
อีสานครับ
ได้ยังวะโอ้อันนี้เยอะ แซ่บๆปรุงถ้วยนู้นด้วยเลยเตี้ย นู่นเอา เอา
แปลกไหมครับคุณเอาพริกทิ้งครับเอาเอาคั่วใส่ครกครับโอ้โห
โอ้ยลืมกันบ้างเนาะ
เออ
ชวนคุยเนาะ ลืมกันมีพอแล้วมึง
พอแล้ว
พอยังวะ เดี๋ยวดูเช็คก่อน
เอายังไงนี่
ดูหลายเม็ดแล้วนะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เป็นกำเลยครับพริกเป็นกิโลเลยครับนี่
หลาย
มีน้ำปลาไม่ได้เหรอ
หลายเม็ดแล้วหลายเม็ดแล้ว
เดี๋ยว
นะตำให้มันละเอียดก่อน
อ๋อมันก็ใส่แค่นี้เหรอ
เออลองชิมดูดิมันโอเคยัง
อืม
หน่อยหน่อยเพิ่มความหอม
อืม
บางที่ก็ไม่ใส่นะบางที่นี่
อ่าต้องใส่ครับต้องใส่
แต่ว่า เราทำกินเอง
มีการกระเด็นด้วย
อืม
หมดเลย
เลยพอขอกันกระเด็น
เอออย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะ
มันกระเด็นไงมันต้องใส่กันกระเด็นทั้งหน่อย ไอ้ที่ยังเสร็จยังปรุงของพี่โตนี่
ไม่ใส่อะไรเลย
เอานี่เอา
ข้าว โอ้เสียงปรุงเลยห้าแม่งเสียง
อืมเสียงครกครับนี่เป็นพ่อบ้านที่ดีมากนะครับเนี่ย ใครได้เป็นผัวสบายทั้งชาติครับ
ครับ สำหรับสมัครอยู่นะ
เฮ้ย
โสดครับโสด
<laughs> เดี๋ยวก็รู้เรื่อง
ไม่ใช่ตำแต่ส้มตำเป็นตำหญิงก็ตำได้นะตำแก้วตำจอก
<laughs>
เยอะเปล่ามันไม่มีน้ำตาลปี๊บว่ะ
พอแล้วมั้งจะหวานหรือเปล่า
อืม ถ้ามันมีน้ำตาลปี๊บมันจะ work เลยอะ น้ำตาล จริงน่าจะซื้อน้ำตาลปี๊บมาไว้สักนิดหน่อย
ใส่ถั่วด้วยครับ โอเค เออเออมีดจะหลุดครับไม่ใช่อะไรครับ <laughs> ไม่ใช่สไตล์นะครับมีดจะหลุด
มีดจะหลุดจะเลย
มาแล้วครับสีสันเริ่มมาแล้ว มะเขือ เมื่อกี้ลืมซื้อสตอหน้าอู่มา
เออ ป้าไอ้ที่นั่นมาขายอยู่
อืม ปลาร้าครับที่นี่
ไม่ได้นั่น
อันนี้หมดไปเลยนะจอนี่นะ
อืมใส่เลยครับปลาร้าอืม
เราไม่ได้ค่าโฆเราไม่ได้ค่าโฆษณาเราจะไม่โฆษณาปลาร้า
นี่ยังไม่เปิดเหรอ ให้กูด้วยใบใหญ่
ปลาร้า
จุ่มนี่ก่อนก็ได้ใช่อยากล้าง
อืมอืม
อืม เดี๋ยวชิมดูก่อน มันจะเค็มหรือเปล่า อืม สีสัน
โอ้ยหอมแล้วครับเพื่อนหอมเลยอ่ะ
มาเลย
เป็นไงเพื่อนรสชาติ
สุดยอดสุดยอด
อ่าโอเคครับบอกสุดยอดแล้ว
จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเลยอ่ะ
อ่าใส่เส้นอะไรยังอ่ะ
จิจาดจิจาด
ขออีกหน่อยขออีกหน่อย
อ่ะอีกหน่อยนะครับ
อ๋อ
อืมก็มาสองลูกนะ
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่ หมอชิมอันนี้ก่อนเนี่ย
อืมอะไรไป กินอะไร
น้ำมันอะ ว่าโอเคป่ะ หรือว่า
ไงครับ
ไม่ได้คนแล้วมั้ง
เออผมก็ว่าอยู่
อ่าใส่เส้นครับ อื
ครับก็ให้
ม
มะละกอที่ว่าใส่เส้นเลยใส่เส้นมะละกอแหละ
อืมเส้นมะละกอ
หมดเลยนะ
<laughs> หมดเลยครับ อืม
อืมปิดฟ้าเลยสี
หอมครับโอ้โหปลาร้าหอมอยู่
แซ่บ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  สูตรนี้แบบไม่ต้องซิมนะครับซิม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บหลาย
คว่ำเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้มเลยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมันเข้าน้ำ
โอ้
อืม
ดูวิธีเทนะครับโอ้ยป้าบ
อืม น้ำลายไหล
อืม
ฟังฟังเสียงพกเลย
โอ้
อ่าหยิบหยิบ หยิบหยิบ หยิบบ่วงนะครับหยิบบ่วง
อ่า
จานใคร